นี่แม่มันอยู่ ไหนแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหน แม่อยู่ที่ แม่อยู่ที่
แม่อยู่ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน บอกบอกพี่หน่อยพี่
มาซื้อใหม่
เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อน จะได้เสีย
ไม่ไม่เขาสอง ไปไป ไม่ไม่ยัง จับขึ้นนี่มันยังนี่เลยว่ามันยังนี่
แมวเลย
เออโซดขึ้นขึ้นว่าได้
<laughs>
เอา ของไหนกับว่าหอมหอม เด้อ
เอ้ย
น่ารักมากๆเลยค่ะ
เอาหอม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 เอาหอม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 ใจก่อน หอมก้วนไหมหอมก้วนไหมเอาหอมยากไหม
นานๆหลานมาหาเพิ่นว่า สวัสดีครับ เปิดไฟก่อน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเจอกันที่โดมเล็กเพิ่นว่าครูต่อยว่า คือบ่ได้ไปใส่เลยแมันบ่ นะครับเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องนะครับแยกย้ายหมดแล้ว โอ้เตาแปดไปทางในบ้านแล้ว บดิกสิพาเลาะ เลาะเบิ่งบรรยากาศในการเตรียมความพร้อมในการซ้อม เอ่อในการไล่สดนะครับ อี พี ที่หกนะครับ หลานเข้าไปในบ้านนะครับก็ ในบ้านก็สิ เนาะ ก็ สงวนสิทธิ์นะครับเป็น เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับหัวหน้าแม่แตนแม่แตนก็สิไหว้สิหยังกันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับวันนั้นก็บอบอพาไปเบิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวเอาคลิปปล่อยให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับ ขอบ